สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะออกไปที่งานแต่งโอเพื่อนของโอปป้ากันนะคะ แต่บอกงานแต่งโอปป้า
ไอแต่งงานอีกเหรอ ได้ไหม
อืม ไม่ได้สิ
ไอแต่งงานอีกได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ ไอโบถือคาเมล่า วันนี้เราต้องไปแต่งงานที่ไหนคะ
โอ้อยู่ใกล้บ้านนะ
บอกทุกคนสิอะโบ
อืมสวัสดีครับอืม
อืม
อยู่ใกล้บ้าน
อยู่ใกล้ๆบ้าน
เนาะห้านาทีเอง
เหมือน ใช่ เหมือนเอ่ออยู่ใกล้ๆตรงที่เราไปเดินเล่นที่งานนะคะทุกคน แต่ว่า <coughs> เราต้องไปเร็วเพื่อที่จะไปให้ทันเจ้าบ่าวเจ้าสาวแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวกันนะคะ
วันนี้ เพื่อนแต่งงานก็จะไปตรงนั้นค่ะตรงนั้นตรงตรงนั้นบิลอันนั้นครับ รถเต็มเลยแล้ว เป็นลูกค้ามาเต็มเลยโอ้รถจอดรถตรงนี้เลยเหรอบอก
อืม ตรงนี้เหรอ
อ๋อ
วันนี้นะคะตรงกับวันอาทิตย์เราก็ให้เด็กๆอยู่ที่บ้านกันนะคะ เรามากันแค่สองคนเพราะว่าเด็กๆมาจะวุ่นวายมากๆเลย ก็ทำอะไรไม่ได้เลยเวลาที่เด็กๆมานะคะ ก็เลยต้องหนีกันมาสองคนให้จียอนช่วยดูน้องที่อยู่ที่บ้านนะคะ เพราะว่าแก้มให้ ข้าวเช้าน้องแล้วนะคะ น้องกินข้าวเช้าแล้วก็เล่นกันอยู่ที่บ้าน
เมื่อวานกินข้าวกินไก่ทอดแล้วก็น้องก็หน้าบวมอ่ะ
<laughs> ทำไมแก้มไม่เห็นบวมอ่ะยาโบบวมอยู่คนเดียวไอเห็นยาโบกินอะไรก็บวมหมดแหละ
ใช่
กินน้ำก็บวม
ไม่
<laughs> วันนี้แก้มมาแบบเต็มยศเลยนะทุกคนดูดูนี่ มาถึงรองเท้าเลย
ไอ้มาดู ดูดู
ยาโบเหมือนเดิมนั่นแหละ
เหรอ
อืม แต่ว่าแก้มอ่ะ เต็มยศเลยอ่ะ วันเนี้ย มาเหมือนเป็นเจ้าสาวเองอ่ะ เหมือนเป็นชินบูเองอ่ะ <laughs> ก็ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะทุกคน เดี๋ยวแก้มถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะ
มีคอนเสิร์ตมา
หรอ
อ๋อโปรเธอไอชอบอ่ะ ชื่ออะไร
ชื่อคนที่มา มิสเตอร์
มามาคนเยอะ
อ่ะเหรอ
ไอชอบโปรแกรมไม่ใช่คนคนไหนไอชอบอย่างนี้
อ่า อืม เอ่อ ชื่อตึกอันนี้นะที่ว่าอะไรนะยาโบทูรีวอนใช่ไหม
อ๋อ ทู อี วัน Wedding Hall
อันนี้ อืม อันนี้เป็นคนละที่กันกับที่แก้มแต่งงานกับปูป้านะคะ <coughs> คนละที่กัน ดูสิเข้ามาข้างในทุกคน ที่นี่เขาก็จะพอเข้ามามีเคาน์เตอร์ให้ลงทะเบียนนะคะ บางทีงานแต่งไม่ได้มาแค่ไม่ได้มีแค่งานเดียวนะคะ อาจจะมีสองงานสามงาน เพราะว่ามันเป็นเหมือนฮอลล์แต่งงาน ทั่วๆไปจะได้เห็นคนใส่ชุดฮันโบกเยอะๆนะคะ ตอนงานแต่ง
เป็นอย่างเงี้ยคนลูกค้ามาใช่ไหมแต่ว่าไม่มีเวลากินเวลาไม่มีกินข้าวอ่ะ
อืม
ก็มีคูปองกินข้าวก็กินข้าวไม่ได้ก็เปลี่ยนของเอาไปกลับบ้านอ่ะ
อืม
อ่า
ข้างในงานนะคะ เข้ามาเขาก็จะมีลงทะเบียนแบบนี้นะคะ
เป็นเกาหลีลูกค้าอย่างเงี้ย
เป็นเคาน์เตอร์อืม นี่ชินบูชินรัง
จริง
เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตามไม่ตามไม่ดึกนะ
สวยเนาะ
อ่าเกาหลีอ่ะเป็นมาแต่งงานใช่ไหมเราก็ให้ตังค์
อืม
congratulation อ่ะ
อืม
ให้ตังค์เราก็ได้คูปองอย่างเงี้ย
อืม ได้คูปองแล้วก็ไปทำอะไร
ป้าอยู่ตรงไหนไปกินข้าว
คะ ได้คูปองแล้วไปทำอะไร
กินข้าว
อันนี้น่าจะเป็น เป็นฝ่ายเจ้าสาว อันนี้เป็นเจ้าบ่าวเหรอไอโบอ๋อ ชินลัง ชินลัง ชินลังฉึก
อ๋อที่คุณนางก็ที่เป็น
อืมอันนั้นชินบูฉึกอืม
ชิมบุเออ พี่พี่ชายก็เป็น고등학교 미
ฮะ อะไรนะ
신부พี่ชายพี่ชาย신부อ่ะเป็น고등학교 딱เท่ากันมี
อ่า
เป็นเพื่อนกัน
ยาโบของวีเป็นฮออะไรอ่ะ ฮออันนี้เหรอ เซเอ็นถือเนี่ยเหรอ อันนี้เซล
신부보다
อันนี้ห้องชินบูค่ะทุกคน ห้องเจ้าสาว เจ้าสาวแต่งแต่งตัวเสร็จ
신부 อ่ะ 신 신부 다แต่งตัวเสร็จแต่งตัวทำสวยใช่ไหมเสร็จแล้วก็นั่งนั่งรถที่เนี่ย
อืม อืม
อ๋อก็ให้ลูกค้ามาก็ให้ดูชิมบูห้องที่เนี่ย
อืม ให้ดูชินบูที่นี่ ชินบูสวยไหมไปดูซิอะโบอ๋อสวยจังเลย
สวยนะ
ชินบู
อืม
เจ้าสาว สวยจังเลย
แล้วก็อยู่ตรงไหนอ่ะ
อืม เจ้าสาวค่ะทุกคน สวยเนาะ
หืม
สวย
คิดถึงตอนยบไซเสื้อไหม
หืม
คิดคิดถึงตอนยบไซเสื้อไหมยบก็ตอนแต่งงานนะยบก็นั่งรอสามสี่นาทีหนึ่งชั่วโมงไหม
ประมาณหนึ่งชั่วโมง
นั่งรอเออหนึ่งชั่วโมงเหรอ
อืม เนี่ยนั่งรอให้เป็นเหมือนตุ๊กตา
อ่ะจริงเหรอ
เป็นเหมือนตุ๊กตาอะโบให้คนอื่นเข้ามาแบบ เข้ามาหาเข้ามาชม
ให้ก็ทารู
เข้ามาถ่ายรูป
ทารูปแล้วก็
<laughs> ค่ะ เดี๋ยวก็พอเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ เข้าไปในงานแล้วเดี๋ยวแก้มจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะทุกคน วันนี้นะคะ
몇 시야?
วันนี้นะคะโอปป้ากูนะคะ ที่เป็นเพื่อนสนิทของโอปป้าก็วันนี้เป็นพิธีกรให้ด้วยนะคะ โอปป้า 오늘 오빠 뭐 해요?
아, 오늘 결혼식 사회 봐요. 친구 결혼식. 잘할게요.
화이팅!
화이팅!
<laughs> อันนี้เป็นแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
จำได้ไหมวิไปกินซัมกยบซาระ
ทำไม
ก็ตอนวิไปร้านซัมกยบซาระไง
อ่า
จำได้ไหม
ทำไม่ได้ ที่เปิดร้านซัมก๊อบไซด้วยเหรอ
ไปกับเทียนะก็ที่เซเว่นน่ะ พี่พอเป็นร้านซัมกยบซาระไงแต่เปลี่ยนมาเซเว่นไง
อ๋อ ใช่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 เออจำได้แล้ว
จำได้ไหม โอ้
คิดถึงตอนแม่วีจับมือกันเนาะอย่างว่าเนาะเดี๋ยวว่าตื่นเต้นเหรอ
ใช่
ไอ้ก็ตื่นเต้น
มือสั่นด้วยขาก็สั่นด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลยไอ้ร้องเพลงด้วยไง
เออใช่
เสร็จแล้ว
เป็นยังไงคะวันนี้
หืม
เป็นยังไงคะ ตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นหรอ
ตื่นเต้นเหมือนตัวเองเป็นชินลังไหม
ตื่นเต้นทำไมอ่ะไอ้คิดถึงตอนแต่งงานตัวเองอ่ะ โอ้
ได้คูปองสองใบ
เอาหมดจ้ะ
안녕하세요 감사합니다
ใช่แบบนี้ ไม่ใช่
เป็นไลน์บุฟเฟ่อาหาร
แต่งงานความ เออ
นี่นะคะทุกคน เป็นไลน์บุฟเฟ่อาหารใช่
คืออะไรตรงนี้ด้วย ชื่อ
กิมจิ
เยอะจังเลยอ่ะ
ยำผัก ยำเห็ด อันนี้เป็นพันชันอะ
มีบ้านช่างหมดเยอะ
อืม ถั่ว ยำแมงกะพรุน เอ้ยไม่ใช่ ยำเห็ดหูหนูขาว
บางที่ไหน
อันนี้เป็นอะไรอ่ะอย่าบอกปลาแห้งเหรอ ปลาแห้ง ยำปลาแห้งทุกคน แล้วก็น้ำผลไม้นะคะ ผลไม้ มีอะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ชิคเค ซูจองกวา มังโก้จูส อันนี้มังโก้ น้ำมะม่วง ผลไม้ก็มีกล้วย องุ่น สับปะรดพวกนี้ค่ะ ข้าวผัด น้ำซุป มีเทนจังชีเก
ที่มาอะไรอ่ะ
ไอ้จริงๆอร่อยมั้ง อันนี้อะไร
ซุนเด
ซุนเด จับแชะ จับแช่บ่เอาไหม
나도 접시 조금, 조금 더 됐어요.
ผัดวุ้นเส้นจับแช่ค่ะทุกคน เป็นขนมเป็นต๊อก ด้านนี้ก็จะเป็นไส้กรอก สปาเกตตี้ ผัดวุ้น
난 끝나이디야.
แล้วก็จาจังเมียน
뭐 이쪽으로 오냐?
โอเดียวอ่า คนเยอะนะคะ เพราะว่าแต่งงานทีไม่ได้มีแค่งานเดียวค่ะทุกคน ก็จะมีงานอื่นด้วย คนอื่นด้วย อืม เพิ่งจะเสร็จลูก น้องดื้อไหม อ๋ออาราซอแม่ทำคาเมล่าอยู่ลูก อืม
어, 이거
ค่ะไอ้
เป็นยังไง
ถามว่าทำอะไรอยู่ อันนี้เป็นยุคเพค่ะทุกคน แล้วก็เป็นปลาดิบ เป็นกุ้ง เป็นปลาหมึก ค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อันนี้เป็นซูชิ อันนี้เป็นซูชิค่ะ
어, 수시 아니, 콩 아니라.
เออกุ้งสุกกุ้งดิบเหมือนกันค่ะ
เท่าไหร่
สองสามสี่อืม ก็ยาโบ
어
ยาโบอันนี้อะไรอะเนงเมียนเหรอ
쫄면
หิวข้าว วันนี้แก้มตื่นมาแก้ม รีบทำข้าวให้ลูกก่อน แล้วก็เก็บที่นอนแล้วก็ออก
여보 กินน้ำซุปก่อนกินน้ำซุปก่อนกินข้าวก็น้ำตรงนู้นน่ะ
อืม อร่อย
잘 먹겠습니다.
อร่อยหรือหิว ไม่เห็นค่ะ น้ำมะม่วง กินข้าวกันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้แก้มถือน้ำมะม่วงออกมาด้วย อืม อร่อย อยู่ติดแม่น้ำค่ะทุกคนวิว
เมื่อกี้อะทำไมวันนี้ใส่ไม่ดีครับ
อะไร
ให้เอามาน้ำมังก็เราก็กินคนเดียวแล้วก็แก้วก็ให้มีทิ้ง
ไอทิ้งคนเดียวเมื่อกี้ไอเป็นคนทิ้ง
แต่ว่าก็จะให้มีไง
ไม่ไอให้ยูโบถือ
ใช่ไหม
แต่ว่าไอไม่ได้ให้ยูโบทิ้ง
กินก็คนเดียว
<laughs> ฉันสุรีทำไมอ่ะโบ
신부다 여보. 신부 축하해요. 축하해요. 준현이 어딨노? อิ่มแล้ว
ก็เราเสร็จงานแต่งงานกันแล้วนะคะ แล้วก็กินข้าวอิ่มแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกัน
ห้องใหญ่นะ
เหรอ
ห้องใหญ่ถูกไหม
อืม ดูทำไมโยโบจะแต่งอีกเหรอ
เนาะ
โยโบจะแต่งอีกเหรอ อันนี้ห้องใหญ่แล้วเหรอ
แต่เราก็รู้สวยกว่าใช่ไหม
อืม อืม ใช่ ดูคลาสสิกกว่า
แต่ว่าต้องคิดด้วยอ่ะห้องอันนี้คนนั่งคนนั่งได้กี่คนอ่ะเออแล้วก็
กับลูกค้า อืม ลูกค้าพ่อลูกค้าแม่
ลูกค้ามีกับเป็น เออ
เอ้ย ลูกค้า ลูกค้าพ่อลูกค้า
ลูกค้าลูกค้ามีกับลูกค้าผู้หญิงอ่ะ
อืม
ชิมบูก็สองคนด้วยกันก็ลูกค้ามากี่คนอ่ะสามร้อยคนสองร้อยคนต้องคิดอย่างนี้ด้วยแล้วก็ข้อคูปองซื้อด้วยคูปองหนึ่งอันก็สองหมื่นห้าสามหมื่นอย่างเงี้ยก็ปกติอ่ะอีไอซื้อโอเวอร์สามร้อยอ่ะใช่ไหมตอนไอแต่งงานอ่ะที่นี่ไอไม่รู้
อืม อืม
ก็ไอไม่แต่งงานที่นี่อ่ะเป็น
เดี๋ยวโบแต่งงานที่ไหน
เออ ที่นู่นอ่ะสวยกว่า
อืม
อันนั้นอ่ะโอเวอร์สองร้อยคนก็เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งคูปองก็สามหมื่นใช่ไหมแต่ว่าโอเวอร์สามร้อยอ่ะสามร้อยก็หนึ่งคูปองก็สองหมื่นห้า
อืม อืม
โอเวอร์สี่ร้อยอ่ะก็อันนี้ก็สองหมื่นอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหมโอ้오늘 날씨 좋네
อืม
รีบกินข้าวเสร็จแล้วก็สู้ตรงไปทำร้านนะครับวันนี้ก็วันอะไรนะ
วัน
วันอีเลย
วันยุ่ง วันอาทิตย์
วันวันอาทิตย์ก็
อืม
ตอนนี้ร้านยุ่งยุ่งมากรีบกลับบ้านเราก็ต้องเปลี่ยนเสื้อเราก็ต้องรีบไปทำงานนะครับ
อืม
<laughs> อยากได้เป็นเมียจังเลย
โอ้โห
เปลี่ยนเปลี่ยนกันไหม
ทำยังกับเมียอยู่
ฮะ
ทำยังกับแก้มอยู่บ้านแก้มไม่ได้ทำงาน
เปลี่ยนไหม เปลี่ยนไหม
ไอคิดไอเหนื่อยกว่ายูอีกมั้ง ไออยู่กับแสบแสบทั้งสามคนเนี่ย
ไม่ได้เสพมีแต่น่ารักน่ารักสิ가자.
แสบนะเมื่อกี้กินข้าวโทรไปหาลูกลูกว่าไง
왜 나는 안 데려가고 했어?
왜 나, 왜 나 빼고 왜 먹어? 같이 먹어. 엄마 아빠 미워. เกลียดพ่อเกลียดแม่แล้วตอนนี้ ก็ไม่ใช่หรอก ก็วันนี้
กินข้าวก็ดีแล้ว
อืม
เออจากเดี๋ยวก็กลับบ้านห้านาทีเองแล้วก็รีบเปลี่ยนเสื้อแล้วก็รีบไปทำงานนะครับ
อืม ก็วันนี้แก้มกับโอป้านะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศของงานแต่งงานที่เกาหลีนะคะ มาให้ทุกคนดูว่างานแต่งงานที่เกาหลีเขาทำกันยังไงนะคะ ก็มีลูกค้ายังไง เจ้าบ่าวเจ้าสาว พ่อแม่เจ้าบ่าวเจ้าสาว บรรยากาศเป็นยังไง เพราะว่าตอนเราแต่งงานก็เรายังไม่ได้ทำ YouTube นะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ทุกคนดูนะ
รถมา รถ
เป็นแบบคล้ายๆก็คล้ายๆเหมือนกันแหละเนาะเนาะยโมเนาะวันนี้นะคะ เราก็น่าจะพอแค่นี้เพราะว่าให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เดี๋ยวแก้มกับโอป้ากลับบ้านแก้มก็ไปทำหน้าที่แม่ต่อ โอป้าก็
หน้าที่แม่
อืม ไปทำหน้าที่พ่อต่อ ก็คือหาเงินให้เด็กๆ แล้วก็หาเงินให้ภรรยา ก็วันนี้เราขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าเราจะมีอะไรถ่ายให้ทุกคนดูก็ไปเจอกันกับครอบครัวอันดงใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ครอบครัวทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ เอ่อ มีความสุขเยอะๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย